เอาจริงดิ มาถึงขนาดนี้แล้ว มีทางเลือกอื่นอีกไหม ก่อนจะเปิดหน้า ขอขอบคุณสำหรับหมื่นซับด้วยนะ ประชาชนทั้งหลาย และเหล่าขุนนางราษฎร และก่อนจะเปิดหน้าอีกครั้ง ขออือมือสักครั้งจะเป็นไรไหม เอเม่โอเค ถ้าพร้อมแล้วแล้วก็ 3 2 10 8 7 1 0 แป๊บหนึ่ง ขอทำใจแป๊บหนึ่งก่อนเอาละครั้งนี้เอาจริงละ 3 ไม่ต้องนับแล้ว
เหนื่อยจังเว้ย ก็กราบสวัสดีประชาชนและเหล่าขุนนางที่มาดูคลิปนี้ด้วยพบกับผมพีทอีกครั้ง หรือที่ทุกคนจะเรียกกันว่าKeeYae Peach ก็ได้ อย่างที่ทุกคนรู้จักกันหรือไม่รู้จักเลยวะช่างมันทำตามสัญญาขอเวลาอีกไม่นานและแผ่นดินที่งดงาม จะคืนกลับมาเอาเล่นให้แม่งจบไปเลยฉลองหมื่นซับเปิดหน้าเอเม่ทำตามสัญญาแล้วนี่คือหน้าจริงๆของเราเอง ไม่รู้หรอกนะว่าความคิดเห็นของแต่ละคนจะเป็นยังไงแต่นี่คือหน้าของเราในคลิปนี้อยากจะขอบคุณจากใจจริงๆเลยนะไม่นึกว่าจากแต่ก่อนที่มีประมาณผู้ติดตาม10คน100คน1,000คนและหมื่นคนก็ต้องขอบคุณขุนนางและเหล่าราษฎรทั้งหลายที่ทำให้เรามาอยู่ถึงหมื่นซับได้ขนาดนี้ขอขอบคุณขอบคุณจริงๆ ต่อไปก็เป้าหมายของเราต่อไปคือไม่รู้ว่าจะเป็นไปได้เปล่าเป้าหมายต่อไปของเราคือแสนซับทุกอย่างที่จะเล่าก็มีแค่นี้แหละแต่ก่อนจะไปมีอะไรจะบอก ขอแป๊บหนึ่ง <coughs> ก่อนจะจบคลิปนี้มีคำหนึ่งอยากจะบอกคราวก่อนเป็นอะไรนะ
เออมือไว้ก่อน แม่สอนไว้
แต่คราวนี้แม่ไม่ได้สอนไว้แต่เป็นพี่เสดิร์ดไว้ก่อนเพราะผมสอนเอง โคตรแฟนตาสติกเลยอะคุณผู้ชม